จ้านาย ผมขอโทษครับ เจ้านาย อย่าไล่ผมออกเลยนะครับ เจ้านาย ผมออกจากงานนี้ไม่ได้จริงๆครับ เจ้านาย ผมมีพ่อแม่ที่ต้องดูแล ไหนจะลูกไหนจะเมียผมอีกครับ ผมยอมรับผิดแล้วครับ เจ้านาย อย่าไล่ผมออกเลยนะครับ เจ้านาย
ปล่อย คุณมาทำงานกับผมไหม
ไม่เป็นไรครับพี่ ผมพอใจกับงานที่ผมทำอยู่แล้วครับ ถึงอาชีพล้างรถ มันจะได้เงินน้อย ดูด้อยค่า แต่มันก็เป็นอาชีพที่สุจริตนะครับ แล้วก็ไม่ได้ทำให้ใครเดือดร้อนด้วย อีกอย่าง ถ้าผมมาทำงานกับพี่ พี่ก็ต้องไล่คนนี้ออก ผมไม่อยากให้เป็นแบบนั้นหรอกครับ
ผมขอโทษนะครับ
ไม่เป็นไรครับพี่ แต่พี่อย่าไปทำแบบนี้กับใครอีกนะ
อ่ะ นี่ค่าล้างรถของคุณ